ไม่ทิ้งลายผู้ประกาศข่าวชื่อดัง สรยุทธจัดรายการเรื่องเล่าชาวเรือนจำ ให้ความรู้เรื่องโควิด สิบเก้า กับผู้ต้องขัง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แห่งทั่วประเทศ นายสรยุทธ อดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดัง ผู้ต้องราชทัณฑ์ มาเป็นพิธีกรจัดรายการเรื่องเล่าชาวเรือนจำ ให้ความรู้ผู้ต้องขัง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แห่งทั่วประเทศ โดย Twitter ธนาวัฒน์ไลฟ์ ระบุว่า ลีลาเหมือนเดิม นี่ไงที่บอก สรยุทธจัดรายการในเรือนจำ เรื่องเล่าชาวเรือนจำ สร้างความเข้าใจกับโรคโควิด สิบเก้า ไม่มีให้ดูข้างนอกนะ ถ้าอยากดูพวกสูต้องติดคุก ทั้งนี้ นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม กล่าวว่ารายการเรื่องเล่าชาวเรือนจำทุกเทป ถูกจัดทำขึ้นเพื่อเป็นการให้ความรู้ที่เป็นข้อเท็จจริงในเรื่องโควิด สิบเก้า ซึ่งจัดภายในเรือนจำ รวมถึงบอกเล่าในมาตรการต่างๆ ที่กรมราชทัณฑ์ทำให้ผู้ต้องขังทั่วประเทศ เพื่อให้ไม่เกิดความเข้าใจผิด จนเกิดการปลุกปั่น จนเผาเรือนจำแบบจังหวัดบุรีรัมย์
ใครที่เคยไปใกล้ชิดสัมผัสเดินรอบๆคุยกับชายคนนี้ถ้ามีนะถ้ามี จะได้เอาตัวมากักมันปิดไม่ได้ ไอ้ที่จะไปล่ำไปลือกันว่าโอ้ยมีคนติดเรือนจำโน้นเรือนจำนี้เดี๋ยวเราจะติดเชื้อเดี๋ยวเราจะแยกกันหมดมันเป็นไปไม่ได้ภาษาอังกฤษคือ impossible เพราะฉะนั้น ถ้าจะมีใครเกิดตื่นตระหนกไปยุไปแย่ไปแยงอันนี้ผมคิดเอง อุ้ยถ้าเราติดโควิดกันจะทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวมันจะแยกกันไปหมดหรืออะไรยังไงไปปล่อยคงปล่อยข่าว หนึ่ง มันจะทำให้พวกเราเนี่ยจิตตกในยามนี้เนี่ยจิตใจสำคัญเราต้องเข้มแข็งหนึ่ง สุขภาพเราต้องดีป่วยไข้อื่นที่ไม่ใช่โควิดเราก็ไม่ควรจะเป็น เพราะเดี๋ยวเป็นแล้วเขาจะสงสัยเราจะเป็นโควิดเราก็ไม่ควรเป็นต้องแข็งแรงสองจิตใจเราต้องไม่ตก ที่สำคัญก็คือเราต้องบอกกับญาติๆของเราภายนอก ส่งสัญญาณบอกออกไปว่าพวกเราสบายดี เป็นห่วงคนข้างนอกอย่าตื่นตระหนกใครมาพูดจายุแยงปล่อยข่าวถ้ามันจะมีว่าที่นี่มีโควิดอะไรยังไงหนึ่งเป็นไปไม่ได้อย่างที่ผมบอกไป สอง ผมเชื่อว่า พระราชกำหนดบริหารการสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยยังเอาผิดคนข้างนอกเลยว่าเสนอข่าวเท็จ ถ้ามาเที่ยวซุบซิบกันพูดเรื่องไม่จริงเนี่ยโอ้ยโทษหนักหนาสาหัสเผลอๆโดนโทษทัณฑ์เพิ่มยิ่งกว่าโทษที่รับอยู่ซะเลยซ้ำไปเพราะฉะนั้น อย่าไปหลงกล อย่าไปตื่นตระหนกโดยไม่มีสติ นะฮะ